สมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ตยื่นหนังสือปกขาวแจ้งข้อมูลการก่อสร้างบุกรุกชายหาดและพื้นที่สาธารณะในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 25 แห่งให้กับนายสุวัฒน์ เสาวรันผู้อำนวยการสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้เร่งตรวจสอบทวงคืนพื้นที่สาธารณะค่ะ ประธานชมรมสตรองภูเก็ตระบุว่าสมาชิกชมรมซึ่งกระจายตัวกันอยู่ทุกหมู่บ้านของภูเก็ตรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่สาธารณะในหลากหลายรูปแบบทั้งการปิดกั้นทางลงหาดการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างการวางเตียงผ้าใบและร่มที่อาจจะไปรุกล้ำชายหาดการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติสิรินาถตลอดจนการบุกรุกพื้นที่ป่าพรุซึ่งสมาชิกเก็บข้อมูลเชิงประจักษ์ในพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกันมานานแต่ถูกบุกรุกครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็รวบรวมข้อมูลนำมาส่งต่อให้ป.ป.ช.ตรวจสอบเพื่อทวงคืนโดยเร็วค่ะ
คือในเรื่องของทางลงหาดสาธารณะในเมื่อมันเป็นหาดสาธารณะตามกฎหมายแล้วควรจะต้องมีทางลงที่ถูกต้องที่ชาวบ้านรู้กันว่าลงไปได้ไปใช้บริการได้หรือไม่อย่างที่สองเลยก็คือทราบมาว่าในกรณีของการลงไปปักร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อตกลงไว้แล้วว่าสามารถปักร่มในหาดได้ 10% 10% เนี่ยยังคงใช้กฎนั้นอยู่ไหมหรือว่ามีการย่อหย่อนยังไง
ผู้อำนวยการป.ป.ช.ภูเก็ตบอกว่านอกเหนือจากการรับสมุดปกขาวซึ่งเป็นข้อมูลในการบุกรุกพื้นที่สาธารณะจากชมรมสตรองภูเก็ตแล้ว ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ตฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกหน่วยที่ว่ามาเชิญมาประชุมร่วมกันครับเพื่อแก้ปัญหารวมไปถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบเชิงลึกว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐละเว้นหรือปล่อยปละละเลยให้เอกชนกระทำผิดหรือไม่ถ้ามีพยานหลักฐานก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ถ้าเป็นการกระทำเพียงลำพังของเอกชนเองนะครับต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับหรือฝ่ายปกครองหรือที่ว่าการอำเภอนะครับไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนนะครับแต่ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนไหนนะครับเข้าไปเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักงานป.ป.ช.นะครับที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย